ไปให้ห่างไปให้ห่างห่างไปให้ห่างห่างดี
ป้าป้าองค์กำลังแล่เป็ดอยู่นะ ป้าองค์บอกไปให้ห่างๆเลยนะดีเจนะ สวัสดีค่ะทุกคน นั่งรอเวลาอยู่นะคะตอนนี้ แสดงว่าเราเป็นคนมีเวลานะ ถึงได้นั่งรอเวลา นั่งรอเวลา ไปหาของอร่อยๆทานค่ะ รอเพื่อนอยู่ค่ะ เพื่อนบอกว่าจะพาไปกินของอร่อยในวันนี้นะคะ เราติดตามชมนะคะทุกคน น้องพอใจชายแอนแฟน ชาเขียวค่ะ Green tea Waiting for my friend ชูสองนิ้วชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
ยิ้มเลยอ่านนมาแล้วเว้ย
เว้ย <laughs> โอ้ย คนขับนี่ซิ่งจริงๆนะคะตอนนี้
โอม โอมโอมก่อนเนี่ย
น้องกำไรกำลังเดินทางไปหาของอร่อยเนี่ย ไปค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคนคะ แต่ไม่รู้ว่าอาหารหมดหรือยังนะคะ ถึงแล้วนะคะ ร้านนี้ คือว่าป้ายมันลบไปหมดแล้วค่ะ <laughs> มาเหอะ เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ มาดูซิว่านี่ค่ะ ร้าน ร้านอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เพื่อนกำไรการันตีว่าอร่อยจริงค่ะ อร่อยจริง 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 ต้องลองนะคะทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ มาถึงที่นี่ยังเจอแฟนเพลงนะคะ พี่อะไรคะ พี่อะไรนะ
นงรัก
พี่นงรักนะคะ อินมอน
ค่ะจำแม่นด้วย
มา จำได้ขนาดนั้นนะคะ พี่สาวเหลือน้อยทุ่งเหียงค่ะ ดีใจจังเลยไม่คิดว่าจะได้เจอ
เห็นที่แรกเอ๊ะมองเหมือนกำไรจัง
อุ้ยเหรอคะ
นู่นเจ้าของร้านอยู่นี่
<laughs> นี่คือเจ้าของร้านนะคะ
คนนี้ป้าโอ่ง
ป้าโองใช่กำไรมองชื่อร้านว่าอ้าวมองป้ายร้านตะกี้อ้าวแล้วสรุปชื่อร้านอะไรป้าย
ไม่เราฉันเผาทิ้งแล้ว
ชื่อ ชื่อป้าโองคนสวยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เคยสวยแต่ตอนนี้ไม่สวยแล้ว
เขาบอก
เคยสวยแต่ตอนนี้
หน้าหน้ามาส่งกล้องหน่อยสิ
ตอนนี้ตอนนี้ยังสวยอยู่ค่ะ
เออเคยสวยอยู่
โอ้ยขอส่องน่องเป็ดหน่อยนะคะอื
แล้วมาได้ไงอะวันนี้มาได้ไง
ม ได้ข่าวว่าร้านนี้อร่อยค่ะ
เออ
จริงเหรอ
ได้ข่าวว่าร้านนี้อร่อยเพื่อนกำไรการันตีว่าที่นี่อร่อยนะคะก็เลยมาลองชิมค่ะ
ดีแล้วยังทันยังทัน อร่อยอร่อยรับประกัน
อืมนั่งก่อนนั่งก่อน
มาลองชิมนะคะ ตอนนี้ลูกค้าหนีไปหมดแล้วนะคะ
อันนี้เอง
น้ำซุปก็จะหมดหม้อแล้วนะคะทุกคน
เพราะเรากะว่ามาบ่ายโมงไงให้
กะว่ายังพอเหลือให้ทานบ้างโอ้ย
เรียกยกไปถึงร้านค้ามาครอบอ่ะ กะว่ามาแบบให้ลูกค้ากลางวันหมดก่อน
เกลี้ยงขนาดนี้ค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวกำไรจะลองชิมว่าอร่อยสมคำล่ำลือขนาดไหนนะคะ
มันไส้ไปนั่งแล้วไป
เดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนนะคะ นี่แฟนเพลงของกำไรค่ะ
ค่ะ
เจอโดยบังเอิญนะคะ
ค่ะ
มีคำมีคำการันตีจากคนท้องถิ่นนะคะ บอกว่าร้านนี้ยังไงนะ ถ้ามากินอะไรนะ
ถ้ามาถึงร้านพระองค์ถ้าไม่ได้กินกะเพราเป็ด จะเรียกว่ามาไม่ถึงค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นกะเพราเป็ดที่อร่อยที่สุดในสามโลกใช่ไหม
ค่ะ จะในแค่พนัสเนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยค่ะ
<laughs> ไม่ต้องถึงสามโลกเอาแค่พนัสนิคมพอ
จ้าไม่ต้องถึงสามโลกโลกเดียวพอแล้ว
ฟังฟังเสียงรับมีดก่อนนะตะแก
นั่นนั่นนั่น
แค่เสียงรับมีดก็อร่อยแล้วนะคะ
นั่นนั่นนั่นพระองค์เงียบแล้ว
ช่วงนี้รอก่อนนะคุณลูกค้า
ไปให้ห่างๆดี
ป้าป้าองค์กำลังแล่เป็ดอยู่นะ ป้าองค์บอกไปให้ห่างๆเลยนะดีเจนะ แสดงว่าแสดงว่าตัวจริงเสียงจริงนะ
ไปให้ห่างๆเลย
แจ๋วมาก โอ้สุดยอดสุดยอดนี่คือเจ้าของกิจการนะคะ
ก็คงหนูละมั้ง
น้องพอใจปลาเผาและลูกจ้างทั้งสองค่ะ <laughs> อ่ะขนาดแฟนเพลงกำไรยังรู้จักเลยนะ ว่านี่คือน้องพอใจปลาเผานะคะ
เอาเขาดังดิ
อ่ะดังไหมคะ
ดัง
ดังเพราะอะไรออกวิทยุ
เอาดังพ่อวิทยุไง
<laughs> ทุกคนคะ
จาน
มีคำแนะนำว่านี่คือ signature ของทางร้านป้าโอ่งนะ
อืม
signature ของร้านป้าโอ่งคืออะไรคะ เดี๋ยวแอบดูก่อนนะคะ
เผาพริกเผาที่เหมือนใคร
เขาบอกว่าเป็นพริกเผาที่ไม่เหมือนใครนะคะ
เราเคยไปอ่ะ
ใช่ไหม
ป้า
ดูสิ
ป้าหมดแล้วโดนแอบไปด้วยใช่ไหมเนี่ยโดนแอบลักไปด้วยเอาพริกเผาอ่ะ
วันนี้วันนี้ไม่รู้ใครตักไปมั่งป้าก็ไม่รู้
<laughs> ป้าโอ่งบอกว่าวันนี้ไม่รู้ใครแอบตักไปบ้าน เหลืออยู่แค่นี้นะคะทุกคน นี่แบ่งแบ่งกันกินนะ
เขาตักใส่ถุงเล็กกับกำนี้เลยนะกำนี้เลย
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นพริกเผาที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะ สูตรเด็ดร้านป้าโอ่งเนี่ยป้าโอ่งบอกว่า
มันไม่มีสูตรหรอกไม่มีสูตร
ไม่มีสูตร
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เออแค่มีขาตะไคร้มีขิงมีขากระเทียม
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้จริงๆนะแต่ว่าชอบมีคนมาแอบตักไปกินที่บ้าน
เอาไปใส่ต้มยำก็บอก
อ๋อทำใหม่ๆทำใหม่ๆค่ะ
ใส่ต้มยำ บอกอย่าเอาของป้าไปทิ้งหมดไม่ทิ้งหรอกใส่ต้มยำมันเถียง
นั่น
ใส่ต้มยำหมด
<laughs> ลูกค้าชอบแอบตักไปใส่ต้มยำที่บ้านตัวเองนะ
บ้าทำไป
โอ้อายุผม
<laughs> จะตักให้ดูนะคะ
ต่อยหนูทุกวันเลยพี่เวร
ให้ดูแบบว่าใกล้ๆเลยว่า
กลางวันต่อยกลางคืนต่อยกลางวันต่อย
น้ำพริกเผาที่นี่
ใช่ ดูดูบัตรไม่รู้ว่าเป็นอะไร
มันอร่อยตรงไหน
ทั้งเดือนเลย
<laughs> มันอร่อยตรงไหนคะ
ไม่บอกมานะ
ทำไมต้องตักกลับบ้านกันด้วยหืม
เสร็จแล้วลูกเดี๋ยวเสร็จแล้วหนู
เขาอาจจะขี้เกียจตำเองก็ได้นะ
ยายอย่าไปขันมันนะยายก็นั่งเฉยๆ
<laughs>
ยายก็เมื่อย
นั่น
ตีฟ้ายายต้องออกมาสู้ชีวิตแล้ว
นี่ไงของแท้ของแท้
นั่น
แล้วก็เดี๋ยวก็ดับไฟแล้วไปตลาด
ของแท้
ก็ก็ยายก็ต้องแปดสิบแล้วเนาะ
เลขแปดจะนำอยู่แล้ว
โอ้โห ธรรมดาที่ไหน ป้าโอ่งจะแปดสิบแล้วเหรอคะ
แปด
ใกล้แล้วเขาไม่ให้มีเจ็ดสิบเก้าก็ต้องแปดสิบ
แปดสิบแล้ว เขาบอกไม่ดีไงเลขเลขแปด
แอบส่องนะแอบส่อง
เอ้เลขเลขเลขตกเก้าเก้าอ่ะ
สมัคร
ไม่ดีไง
คุณลุงสมัคร อะไรนะ ชิมไปบ่นไปนะ ป้าโอ่งก็ไม่ต่างค่ะ <laughs>
ก็บอกอย่าเอาแปดสิบเก้านะป้าเอาแค่
ดูดูแม่ค้านะกระฉับกระเฉงมากค่ะ
แค่แปดสิบเจ็ดแล้วขึ้นไปเก้าสิบเลย แปดสิบเลย
แม่หนูยังเก้าสิบแล้ว
อันนี้ฮาโลวีนเลย
ข้าวหมดหม้อพอดีนะคะ
เนี่ยเนี่ยยังมี
หมดหม้อพอดีนะคะ
หมดแต่ยังมีอีกหม้อหนึ่งนี่ไง
มันต้องมีไว้ให้ลูกค้ายามหิวมาแล้วไม่มีอะไรกินไง
หม้อใหม่ หม้อเล็ก
น่ารักฝุดๆนะคะ
ไม่ใช่กล่องน้อยค่ะแม่นะเล็กแต่จูนะเนี่ย
<laughs>
หมูหมูต้องตัดไฟกัน
อย่าไปใกล้มากนะ ห้ามใกล้แม่ค้ามากเกินไปนะ เดี๋ยวจะโดนไล่ออกมานะคะทุกคน <laughs> อย่าไปเกะกะ ตอนนี้น้องพอใจหิวมากนะ
เออ
บอกว่าแม่ค้าทำให้หน่อยได้ไหม แม่ค้าบอกว่ามาทำเอง
เอาหมูดิ้นก่อนเอาหมูขึ้นไปเด้งไว้มาก่อนแล้วจะดิ้นนิ่ม
หมูเป็นร้านที่สุดยอดนะ
เพราะว่าเดี๋ยวทำเส้นหมี่เส้นนิ่มแล้วหมูมันจะได้ทำ
อย่าไป
ในตูดมัน
จู้
ในตู้
<laughs> อย่าไปจู้จี้กับแม่ค้านะ เดี๋ยวโดนบ่นนะคะ
ในตู้
เดี๋ยวโดนบ่น
อ๋อ
เยี่ยมเลยอ่ะพอใจ
ใจเย็นใจเย็น
ให้หมูไปก่อนลูก
บอกหิวแล้วหิวแล้ว
ถ้าเดี๋ยวทำเส้นเปื่อยหมด
อืม
ให้มีหมูแล้วสบายใจ
เดี๋ยวมาซื้อสูตรป้าไป
เส้นใหญ่ไม่หมด
ทำเป็นแล้ว
อ่ะ
ทำเอา
สาม
หิวก็ทำเองนะคะทุกคน
ทำได้อยู่เนาะใครมันจะเป็นวิเศษวิโสได้แค่ไหน ทุกอย่างมันผ่านมือผ่านตาผ่านลิ้นมาหมดแล้วแหละ ลอยไม่ลอยขึ้นขึ้นจบ ใครจะมีวิเศษทำอะไรเนี่ย
แล้วตกลงค้าเขาลง พอแล้วปะเนาะ เป็นทำไมถึงลดได้หุ่นสวยขนาดนี้ทำฟิตเนสเหรอ
อ๋อ
เต้น
กินอดกินอยากค่ะ มาแล้วนะคะ ข้าวผัดกะเพราเป็ดที่ว่าเด็ดที่สุดในย่านนี้นะคะ ดูค่ะทุกคนดูค่ะว่า
ว่า
น่าทานขนาดไหนนะคะ โอ้ยเขาบอกว่ามันอร่อยที่สุด มันจะจริงหรือเปล่า มันต้องลองนะคะ มันต้องลอง
ต้องลองแล้วกินได้ก็ไม่รู้
โอ้ยแล้วขอบอกให้ข้าวเยอะมากนะคะ
กินไงก็ไม่รู้ ป้าไปเคยกินแล้ว
ดีเจจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย
กินเอากิน
จะกินหมดไหมเนี่ย แต่ถ้ามันอร่อยจริงนะคะ มันต้องหมดนะ <laughs> ดูสิคะน่ากินขนาดไหนทุกคน
งั้นเดี๋ยวเอาลง
อืม
ใส่ใส่ตะกร้า
ให้ดูแบบว่าชัดๆเลยนะ
เนี่ย เนี่ยตะกร้าข้างล่างอ่ะ
ครับ
ดาวนี้
ลุยนะจานนี้เอาน้ำพริกเผาไปเกือบหมดนะคะ แล้วบอกว่ากินน้ำพริกเผากับข้าวผัดกะเพราเป็ดแล้วมันจะอร่อยแล้วเหลือให้เราแค่นี้นะคะทุกคน
มันร้อนไงลูก
ดูสิดูสิพร้อมแล้วนะคะ
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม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 
อยู่ในจานค่ะ อยู่ในจานค่ะ ไม่ได้อยู่ในโอ่งนะคะ
อย่ากึดกึดบอกนี่เขาไว้อย่าทำแบบนี้
เขาบอกว่าถ้ากินกับน้ำพริกเผานะคะ กระปุกเนี้ยมันจะอร่อยพิเศษ ต้องลองค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องชิมแบบว่า อ่า เพียวๆในจานนี่ก่อนนะ ก่อนที่จะใส่พริกเผาว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะคะ อุ้ยน้ำลายไหล <laughs> คำแรกนะคะ อร่อยจริงเปล่าเนาะ <laughs> อร่อยจริงเปล่าเนาะ อืม อืม <laughs> อืม ฟังเสียงดีเจนะคะ ฟังเสียงดีเจนะ
อย่าทำเสียงแบบนี้ มันร้อน
อร่อยสมคำล่ำลือค่ะ
มันร้อนเปล่า
ขอบอกอร่อยสมคำล่ำลือ แต่ปัญหาคือว่า เขาบอกถ้าใส่พริกเผาเข้าไปอีกจะยิ่งอร่อย แล้วมันเผ็ดขนาดเนี้ย <laughs> แล้วมันเผ็ดขนาดเนี้ย
ซุป
น้ำซุปมาแล้วนะ น้ำซุปมาแล้วคราวนี้ไม่กลัวแล้ว น้ำซุปมาแล้ว ซดน้ำซุปนะคะ คำแรกก็เผ็ดแล้วนะคะทุกคน อร่อยจริง น้ำซุปก็อร่อยจริง <laughs> น้ำซุปหวานจ้วงๆอ่ะ อร่อยจริง
น้ำซุปอะ
เดือดเดือดเลยนะคะทุกคน โชว์น้ำซุปกัน <laughs> โอ้ยชามก็ยังร้อนอ่ะ
คนกินไม่เป็นเลย
เนี่ยค่ะ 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 เนี่ยค่ะ
จะหมดแล้ว
อย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวโดนบ่น
อ้าปาก
นี่แหละอรรถรสในการกินนะคะ กินไปโดนแม่ค้าบ่นไปนะคะทุกคน <laughs> น่ารักค่ะป้าโอ่งน่ารัก
ถ้าไม่บ่นไม่ใช่พระองค์เหรอ
ถ้าไม่บ่นมันก็ไม่อร่อยอะสิใช่ไหม
ของปลอมแล้วอันนี้ของปลอม
มากินร้านนี้ต้องโดนบ่นโดนดุบ้างไรบ้าง
อย่างเดียวไปอยู่คนเดียวไม่ไหว
ถ้าบนจะทนไหวไหม
อ
บ่นไปกินไปืเอทำกินไปบ่นไปอร่อย
ม อร่อย เดี๋ยวจะลองใส่พริกเผาดู
ลูกอ่ะ
เห็นเขาพูดกันว่าใส่น้ำพริกเผาแล้วจะอร่อย
แล้วมันใช่ไหม
เนาะ ถ้าไม่ใส่พริกเผาก็แสดงว่ามาไม่ถึงร้านป้าโอ่งนะคะ
ไม่มีรสชาติ อ้ำอ้ำอ้ำ
โอ้ย
อ้าปาก
ดูปากดีเจนะคะตอนนี้
เบาๆ
<laughs> กินไปได้สามคำเลยนะคะทุกคน หยำค่ะหย
ไม่ใช่เหนียวเหมือนกันนะ
ปากปาก
ำ มาดู
แต่ไม่ต้องให้ใครได้
บาน
นะจะหยำพริกเผาแล้วนะคะ
กินก่อน
จะหยำพริกเผา แล้วนะคะ ทุกคน หยำลงไปค่ะ
ไม่นั่น
หยำเข้าไปนะคะ เขาบอกว่า
แน่
ยิ่งคลุกพริกเผาลงไปในผัดกะเพราเป็ดจานนี้ จะยิ่งอร่อยนะคะทุกคน โอ้ยเผ็ด <laughs> ดูสิคะน่ากินมากเลยอ่ะ ดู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  อ่ะ วิวิวิมีเติมให้นะคะ มีเติมให้ เมื่อสักครู่เติมให้แล้วค่ะ <laughs> รู้แล้ว แอบซ่อนไว้นี่เอง ไม่งั้นหมดไปนานแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยวดีเจเอาไปใส่ต้มยำ
เออ
แหม เวลาเติมเนี่ยให้เยอะกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอคะ
หมดแล้วค่ะ
โห รีบบอกหมดเลยนะ กลัวดีเจเอากลับบ้านสิท่า
ดูดูถ้วยที่เหลือพอจะปิดเอง
มันร้อนมันร้อนมันร้อนอ่ะ
นี่ค่ะน้ำซุปร้อนๆค่ะ น้ำซุปหวานจ้วงๆ อร่อยมากขอบอกนะคะอุ้ย
พรุ่งนี้ก็มากันเต็มแล้วคนกินอ่ะ
ตายแล้วป้าโอ่งทำทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านแตกนะ
ใช่
พรุ่งนี้ร้านแตก
ตอบคำเดียวว่าหมดแล้วค่ะจะกินอะไรกัน
เออเนาะป้าโอ่งบอกไม่เห็นจะยากเลย ใครมาก็บอกหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เวลาเหนื่อยเวลาเหนื่อยขึ้นมาก็นั่งกระแทกตูดตึ๊บหมด เอ๊ะคนนี้ออกไปพออีกคนมาทำไมได้กินวะ
<laughs> เอ อ ถ้ามาตอนป้าโอ่งเหนื่อยนะ
ใช่บางจะ
พ่อไปเอาพัดลม
ป้าโอ่งจะบอ
บอกว่าหมดแล้วค่ะ
ให้ลูกหน่อย
กว่ามันหมดค่ะ
พัดลมในรถอ่ะ
นะ พอหายเหนื่อยก็คนต่อไปได้กินนะเออ
พัดลมประจำอยู่ที่พื้นอ่ะพื้นอ่ะพื้นพื้นฝั่งฝั่งที่ว่าที่นอนลูกอ่ะมีแบตเปล่าไม่รู้นะ
อ่ะ เพื่อนที่นั่งข้างๆนี่ ไปแล้วนะคะทุกคน <laughs> กำไรมัวแต่โม้อยู่นะคะ
สินมั่นคง
มัวแต่โม้อยู่ อ่ะกินต่อค่ะกินต่อค่ะทุกคนคะ
เอาลูกอ่ะเอาเอา
ทีนี้จะทดสอบว่ายำพริกเผา
มันก็ผิดรสผิดชาติพริกเผามันจะเปรี้ยว
มันจะอร่อยขึ้นจริงไหม อ๋อพริกเผาออกรสเปรี้ยว
พริกเผามันมีมะขามเปียกไง
นั่นบอกสูตรแล้วนะ คำนี้มีพริกเผา
เขามีน้ำของเขาเอาเอาพัดลมให้หน่อย
มันจะมีความเปรี้ยวจากมะขามเปียกค่ะ ถึงทำให้ผัดกะเพราเป็ดอร่อยขึ้น
มันจะมีขิงมีข่ามีกระเทียม
นี
มี่มะขามเปียก
อันนี้
มีกระเจียว
ขิง ข่ากระเทียม มะขามเปียก เต้าเจี้ยวบอกสูตรหมดเลยค่ะทุกคน
ไม่ใช่ก็ไม่เห็นจะต้องหวงไปไหนเลยเนาะ
พัดลมให้หน่อย
มันทำยากจะตายใครก็จะไปทำ
โอ้ สูตรไม่เห็นต้องห่วงเลย
ไม่ต้องหวง
ทำยากจะตายใครจะไปทำเนาะ เออจริงเนาะ
ทำมือแฉะแฉะกระเด็นใส่หัวใส่
เอาไม่ต้องแล้วเอามาป้อนลูกก็ได้
ใส่คิ้ว
อ่ะก็จะป้อนต่อ
สูตรเด็ดร้านป้าโอ่งค่ะทุกคนค่ะ
อ่ะ ป้อนลูกต่อ
ใครก็จะไปทำ
มาจ้ะมาป้อนป้อน
เขาบอกผัดผัดน้ำมันซื้อมาน้องแดงมีแต่หัวขากับน้ำมัน
เออเขาก็ใส่น้ำมันอย่างเดียวลอยๆไว้
เออใช่ลอยๆ
มันเลี่ยนเลย
การันตี ใส่พริกเผาอร่อยขึ้นจริงๆ
ขอมั่ง
ฮะ
ขอมั่งเพิ่งได้กิน
เพื่อนบอกขอมั่งขอมั่งนะ เธอ เหลือไว้ให้เราอีกนะ แย่งกันนะ แย่งน้ำพริกเผาค่ะทุกคนคะ น้ำพริกเผาก็โอเค
เป็นไรลูกเป็นไร
มันก็ไม่ได้ว่าเผ็ดมาก มันมีรสเปรี้ยวๆค่ะ
เอา เอาน้ำเนี่ยน้ำลูก
ก็มันมีทั้งข่าทั้งขิงเนาะ
อืม
มันมีกระเทียมมันก็เพิ่มอันนั้นจะเยอะแล้ว
มันเพิ่มอรรถรสเข้าไป
เออแล้วก็มี
กำไรว่านะไม่ต้องสั่งข้าวผัดกะเพราเป็ดก็ได้
เออใช่
ป้าโอ่งเอาข้าวเปล่ามา
มันมันก็ไม่เหมือน
<laughs> เอาข้าวเปล่ามา
จะกินกับพริกข้าวเปล่ามันต้องมีกุ้งแห้งมีหมูใส่ในพริกเผาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่มันจะจิ้มมะขงมะเขือแตงกวาได้
โอ้ใช่
มีกุ้งแห้งแล้วก็มีหมูสับ
มาร้านป้าโอ่งนี่พกแตงกวามาค่ะทุกคน
อืม
เนาะแล้วก็อ่าเราสั่งข้าวเปล่าอย่างเดียวนะแล้วกินข้าวกับน้ำพริกเผาค่ะ อร่อยมากค่ะอร่อยมาก
มันดีๆอ่ะเนาะ
อืม
หอมหอมมันเหมือนเลยมีสาบเลยที่
เออเออ
อร่อยจริงๆอ่ะ
ซื้อมา มัน
เนี่ยดู
คล้ายๆมันสดมันก็
ดูกำไรใส่พริกเผาลงไป
แต่ซื้อบ้านที่แดงมันสาบง่าย
เนี่ยค่ะ
เหม็นเหม็น
น้ำพริกเผา ออกรสแตะหวานอมเปรี้ยว อร่อยมาก หอมมากเขาบอกค่ะ
อะไรทำอะไรเดี๋ยวล้มใส่ถ้วย
เนี่ย
เลยอ่ะสดมาก
ถ้าเอาแตงกวามานะ
เดี๋ยวล้มใส่ถ้วย
คลุกข้าวกินเนี่ย สุดยอด
จิ้มมะเขือจิ้มแตงกวา
เผ็ดแล้วค่ะทุกคนคะ
ไม่เสือมาต้มมาตำก็กินแล้ว
<laughs> อร่อยจริงอ่ะ โอ้ย ตอนนี้ควันออกหูแล้วค่ะทุกคน ปากก็บอกไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะ อืม
กำลังหงุดหงิดนอนไม่หลับ
อืม อร่อยมาก
ตีกลับตีกลับ
คือว่า ถ้าคลุกน้ำพริกเผาแล้วนะ มันก็ต้องคลุกไปเรื่อยๆ ใช่ไหม
มันหมดกลิ่นกับกะเพราไปแล้ว
เนาะ โอ้ใช่ ตอนแรกกินก็คือข้าวผัดกะเพราเป็ดที่อร่อยนะ แต่พอคลุกพริกเผาไปแล้วมันอร่อยยิ่งกว่านะ
อืมแต่มันบอก
แล้วมันก็หยุดคลุกไม่ได้ โอ้จริงจริงจริงอร่อยอร่อยค่ะ อืม ปากดีเจรั่วนะคะทุกคน <laughs> มาส่องใกล้ๆไหม
จะกินหมดเลยอะเก่งว่ะ
<laughs> ตอนนี้เผ็ดมากนะคะทุกคน
ไม่ถึงเอาไม่ได้
แล้วเราใส่นี่ด้วยนะคะ ของชอบของกำไรเลยนะคะ
ไม่เคยกินหมดเลยอะเก่งมากเลยอะ
พริกอ่อนค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ยแซ่บ แซ่บมาก <laughs> จะบอกว่า จะบอกว่าแซ่บเกินบรรยายมันก็บรรยายไปเยอะแล้วนะ
อืม
อืม อืม อร่อยจริง อร่อยจริง อร่อยจัง พริกเผาก็ออกรสหวาน อร่อย
มันไปตัดกับไอ้นี่ใช่ไหม ไปตัดไปตัดกับที่แรก
ฮะ ใช่ จริงๆอ่ะ
มันลงตัวเลย
จริงๆอ่ะกำไรเป็นคนไม่ชอบหวานนะ ผัดกะเพราเนี่ย
จองกันมาแต่ชาติ
แต่วันนี้มากินผัดกะเพราเป็ดหวานแล้วอร่อยค่ะ คุณผู้ชมคะ
จองเวรกันมาแต่ชาติ
อืม
ตรวจหามันได้
แล้วก็ ไม่ใช่จะมีแต่เนื้อเป็ดอย่างเดียวนะคะ
บอกชื่อมันบอกชื่อมันแล้วก็บอกนามสกุลมัน
นี่
ให้มารับส่วนกุศลเราไป
ตับเป็ดค่ะ
ไม่อยากจะจองเวร
ดำตับเป็ด <laughs> นี่แหละที่เขาเปรียบเทียบกันนะ ดำเหมือนตับเป็ดมันแบบนี้นะคะ
อื้อหือกินหมดเลยอะเก่งอะใจอะ
แล้วก็มี เครื่องในอะค่ะ เครื่องใน
ไม่เอาหมูอ่ะเอาเกี๊ยวไหมเกี๊ยวเอาไหม
หัวใจเป็ด <laughs> กิน กินทั้งตัวว่างั้นเถอะ
ขอฝาก สิ่งที่เราทำมันเนี่ยให้แก่พระแม่ธรณี
<laughs> ควันออกหูค่ะ อืม
อิ่มแล้วเหรอคะ
กินยังกินเกี๊ยวไหม
อร่อยมาก อืม
กินไหม
กินเกี๊ยวไหมคะ
ว้า
พ่อโต้ยหมดแล้วนะ
หาทางไปมันเนาะ
เกี๊ยวอ่ะพ่อกินหมดแล้วนะ
ไปทางไหนก็ไม่ได้
หืม
<laughs>
ไปทางไหนไม่เป็นก็ต้องไปทางเดิม
เก็บทิ้งเก็บทิ้งให้ด้วย
โอ้ย
ไม่ให้ลงถังขยะ
spicy โอ้ย little sweet and little เปรี้ยวว่าไงนะ sour
หืม
คำว่าเปรี้ยว
เศร้า
sour นี่มากับคุณครูภาษาอังกฤษนะ sour little little sour อืม โอ้ย เผ็ดมากเลย
อร่อย
รีบกินอย่างไวนะคะ มันเผ็ดนะคะ
อร่อย
อืม สรุปว่าอร่อยค่ะ อร่อยมาก
อร่อยหนูกินหมดถ้วย
อืม
เก่งมากเลยลูก
ชามเยอะขนาดนี้
ตอนนี้ต้องกินไปซดน้ำซุปไปแล้วนะคะทุกคน
เก่งมากเลยอ่ะ
หนูอยากกิน
<laughs> กินไปเรื่อยๆค่ะ จะหมดจานแล้วค่ะทุกคน อืม
กินตะบูอาคุยกับ
เพิ่มเติมค่ะ เพิ่มเติม
โนกะดิ
ดู ดูเขาให้มา หมดแล้วนะ
เก๋
ยูพอยัง
พอแล้ว
พอแล้วนะ ตรงนี้ เอาหมดเลยนะ <laughs> ขอน้ำพริกเผากันนะคะทุกคน
ใช่ไหมต้องบอกว่า
โอ้
signature อยู่ตรงนี้จริง
พอแล้ว signature นะคะ ของทางร้านนะ เอกลักษณ์ สัญลักษณ์ ต้องมีน้ำพริกเผาสูตรเด็ดนะคะ ของป้าโอค่ะ ตอนนี้คลุกไปเลยนะคะ หมดจานค่ะ โอ้ย <laughs> เยี่ยมมากนะคะ เยี่ยมมาก ขูดจนหมดกระปุกนะคะทุกคน คลุกให้ทั่วค่ะ น้ำพริกเผาหมดแล้ว แม่ค้าไม่ยอมให้เพิ่มนะคะ <laughs> เผ็ดแล้วอยากจะลองหาพริกเผาอีกนะ มันหมดกระปุกแล้วจริงๆค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราหยำให้ทั่วๆจานเลยนะ กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ หมดแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ น้ำซุปยังเหลืออยู่นะคะ <laughs> ของแก้เผ็ดของเราค่ะ กินต่อไปค่ะ อืม
อร่อยไหมลูก
กินหมดเลย
อันนี้ตับค่ะตับ
เก่งมาก
อร่อยมากค่ะ
ไปหาคุณยาย
กินจริงนะเนี่ย เผ็ดอีกแล้วค่ะ เผ็ดอีกแล้วค่ะทุกคน อ๋อ เผ็ด หลานถามว่าไงรู้ไหมคะ กินซะปากแดงเลยค่ะ เผ็ดไหมคะ <laughs> ดูปากนะ ปากก็แดงเหงื่อก็แตกนะคะทุกคนคะ
ดูโต๊ะก็เห็นไหมเข้มจัด้จ้าน
โอ ย แซ่บอีหลีเด้อ พี่น้องเด้อ
จนพ่อปากเป็นเลย
อืม
พ่อปากเป็นลิงเลย
อืม
พ่อปากเป็นลิง พ่อ
แซ่บ
พ่อปาก
ดึงผมทำไมอะลูกดูดิ ดึงผมทำไมผมยังน้อยอยู่
delicious
ย้ำ
ยามี
เดี๋ยวหล่นนะ
เหงื่อแตกค่ะ อร่อยจัดดีเจบอก
เกมมันต้องร้องแต่มันร้องตอนไหนมันก็ไม่รู้
อืม
ว่าอะไรเขียนไม่ให้
ขายจานเท่าไหร่คะเนี่ย
หกสิบบาท
ยางบอกให้รู้
ป้ายน่ะนู่นน่ะป้ายน่ะ
หกสิบบาท
น่ะป้ายนู่นน่ะ
เป็ดมันแพงนะคะทุกคน
เพลงมันร้องแต่ที่ยุคไหนที่จำไม่ได้อะจำได้หน่อยเดียว
กองเชียร์นั่งมองนะคะ
จำได้หน่อยเดียว
แฟนเพลงนั่งมองกับอะไรกินนะคะ
เอาเอาจุ๊บไปเลยตรงกลางใช่ไหม
และในที่สุดทุกคนคะ
จุ๊บเลย
และในที่สุดค่ะ
ตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียว
คำสุดท้ายก็มาถึงนะคะ
เหมือนไหม
อร่อยจริงไหม นี่คือคำตอบนะคะทุกคน
วันนี้
ภูลังกา
อืม
มานี้แล้ววันนี้มันออกมาเตรียมซื้อไว้ทุกอย่างแล้ว
น่าน
ไลน์มาไลน์มาถามในว่าเจ๊เจ๊จะไปตลาดไหน
นี่ดูกระรอก
ถาม
เนี่ยต้นไม้
อร่อยจริงค่ะ
ปึ๊บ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 แกดูกระรอกแก
เฮ้ยนั่นไงกระรอก
เห็นไหมกระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โหบรรยากาศดีมีกระรอกให้ดูด้วยนะคะ
นู่นน่ะกระโดดดุ๊กดุ๊กดุ๊กอยู่เห็นไหมนู่นน่ะ
อ่า
โอ้โห
อร่อยมากค่ะ เกลี้ยงจาน
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงจานเลยค่ะ
สงสัยไหมว่าจานนี้ทำไมเกลี้ยง
ก็จะแบกเขาเนี่ยน่ะ
นั่นน่ะสิสงสัยไหมว่าจานนี้ทำไมเกลี้ยงคะ
ใจระวัง
อืม
เดี๋ยวไปโดนเออโทรศัพท์เขาหล่น
เฮ้ยดีนะมีน้ำซุปแก้เผ็ดนะคะทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ